พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ริมโขงค่ะพี่น้อง ฟังลาวฟังบ้านแม่บักปัง ก็จะเห็นพี่น้อง เพิ่นมาหาปลา ตาม ริมฝั่งโขงเนาะ หาดทรายที่เลี้ยวเห็นไกลๆ ก็จะเป็น หาดทรายฝั่งไทยค่ะพี่น้อง น้ำกะแห้งคักเลยค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศริมโขงเนาะ เห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสามปีนี้แล้วบ่ได้กลับบ้านจักเทื่อ ค่าโควิดอยู่ พี่น้องคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่กะ ไปหากะบ่ได้พี่น้อง สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคนมื้อนี้แมวปังกะ มาทาบอค่ะพี่น้อง มาอำเภอทาบอก็เลยมาแวะ สวนอาหาร อีสานกันเองค่ะพี่น้องบรรยากาศดีดี อยู่ใกล้ริมโขงค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมเนาะ นี่ค่ะพี่น้องทางเขา บรรยากาศร่มรื่น ธรรมศาสตร์ค่ะพี่น้องบรรยากาศสุดยอด มีดอกไม้ประดับร้านงามงาม บรรยากาศค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีดี
ให้เบิดเป็น
เพิ่นสิเฮ็ดเป็น ซุ้มเป็นซุ้ม เดี๋ยวไปทางนั้นกะสิเป็นฝั่งลาว ฝั่งบ้านแม่บักปัง บรรยากาศดีดี กะเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นทางออกค่ะพี่น้อง เป็น ทางไม้ไผ่ค่ะพี่น้อง ธรรมชาติดี บรรยากาศริมฝั่งโขงค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะปลูกยา เป็นต้นยาสูบเต็มเลย เดี๋ยวขึ้นไปทางนั้นก็จะเห็น ฝั่งลาว น้ำโขงก็แห้งคักแล้วค่ะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศริมโขงให้พี่น้องเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง โอ้ยสวนยาสูบ แถวนี้ก็เจ้าก็สิ ปลูกยาสูบริมโขงเนาะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศริมโขงจ้า ฟังทางอันบ้านแม่บักปัง ก็เห็นเขาเจ้าขี่เรือมาหาป่าเนาะ บรรยากาศดีดีช่วงนี้ก็น้ำเริ่มแห้งแล้ว อันทางนี้ก็สิเป็นโซนริมโขง ติดท่าบ่อจ้ะพี่น้อง อันบ่อนนี้ เพิ่นก็สิเฮ็ดบ่อน เอาของข้ามฝั่งลาวค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิเอาของใส่นี่ก็ จะมีสลิง ตูดขึ้นตูดลงค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ค่อนข้างเงียบเนาะ เพราะว่าโควิด เขาเจ้าก็สิเอาข้ามบ่ได้เนาะพี่น้อง คันสิให้คนแบกขึ้นกะ มันก็อยู่ไกล เติบเนาะ เพิ่นก็เลยสิใช้วิธีนี้ เอาของลง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บักปังให้เด้อ ขอบคุณค่ะ